ส่วนตอนนี้ครับเราไปต่อกันที่ความรักต่างวัยของจ๊ะจ๋า พริมรตาแล้วก็จิ๊บวสุกันหน่อยดีกว่า ถึงแม้ว่าช่องว่างระหว่างวัยของคู่นี้จะเยอะสักหน่อยนะครับ แต่เขาก็บอกว่าราบรื่นไร้ปัญหาฮะ
นักแสดงสาวหน้าหวานจ๊ะจ๋า พริมรตาเปิดใจถึงความรักกับนักร้องรุ่นใหญ่ จิ๊บ-วสุ หลังคบหาดูใจมานานเกือบ สอง ปีว่า รักครั้งนี้ยังแฮปปี้ดีไม่มีตก แถมอายุอานามที่ห่างกันกว่า สิบหก ปีก็ไม่มีปัญหา อีกทั้งครอบครัวของเธอก็ยังชื่นชอบฝ่ายชายสุดๆด้วยล่ะค่ะ
โอ้ชอบเลยค่ะ จะได้มีคนมาปราบมารจ๊ะจ๋า แม่บอกว่าคือจ๊ะจ๋าซ่าจ๋าเหมือนเด็กๆอะค่ะ คอยแบบแหย่คนนู้นแกล้งคนนี้ เล่นซนบางทีทำอะไรเร็วเกินไปคิดเร็ว พูดเร็ว พอมีมีผู้ใหญ่มาคอยเตือนคอยปรามคอยดูแลเรื่องอารมณ์ว่าเฮ้ยเนี่ยอารมณ์พลุ่งพล่านมากเลยนะ เธอเป็นไบโพล่าหรือเปล่า อะไรเงี้ยคุณแม่ก็รู้สึกว่าเออจ๊ะจ๋าโตขึ้น อยู่ใกล้ใครแล้วก็จะเหมือนกับ พี่จิ๊บเขาเป็นคนใจเย็นนะคะ เป็นคนมีเหตุผล แล้วเขาก็ เป็นกับวิชาการค่อนข้างสูงนะ มีมีหลักการในการใช้ชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ พอเราได้อยู่ใกล้กับคนที่ที่เก่ง มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดี เราก็จะดีตาม
ส่วนเรื่องแผนวิวาห์หวานที่หลายคนลุ้นนั้น สาวจ๊ะจ๋าย้ำชัดว่ายังไม่พร้อม เพราะรู้สึกว่าตัวเองยังเด็กอยู่ แต่ถึงจะยังไม่คิดเรื่องแต่งงาน แต่ความรักทุกวันนี้ก็มีความสุข และต่างฝ่ายต่างก็ดูแลกันและกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วละค่ะ
ใครที่เชียร์ให้คู่นี้แต่งงานกันไวๆก็อดใจรอกันหน่อยละกันนะครับ